สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตส่งงานสั่งทำคิวตกค้างนะครับผมโอ้นี่ตกค้างหลายคิวมากครับบางคิวลูกค้ารอเป็นไม้สาทรอย่างเดียวเลย อย่างคิวที่ สี่สิบห้านี่โอ้นานหลายเดือนเลยครับ รอเป็นด้ามได้เป็นฝักไม้สาทรนะครับ เล่มแรกนะครับ เล่มนี้จะเป็น มีดเหน็บ นี่ครับลายไม้สาทรชุดนี้นะครับผม มีดเหน็บสิบเอ็ดนิ้ว ด้ามเขาควายแกะสลักเสือดำนะครับ ฝักจะเป็นไม้สาทร ครับ ใบยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับเล่มนี้มีดเหน็บ ลูกค้ารอ รอด้ามหัวเสือ สิบเอ็ดนิ้วหนาห้ามิลห้า ทดสอบความคมก่อนส่งนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ คมหวานๆนะครับ ลายไม้งามนะครับ ชุดนี้ เล่มที่สองนี่เป็นคิวเดียวกันนะครับผม คิวที่ร้อยสิบสอง ด้าม ลูกค้าสั่งแพ็คคู่ด้ามหัวเสือ เสือเขี้ยวดาบครับเล่มนี้แกะสลักหัวเสือเสือเขี้ยวดาบ ฝักจะเป็นไม้สาทร เล่มนี้ใบสิบนิ้วนะครับ เก้านิ้วครับเหน็บเก้านิ้ว เล่มนี้จะเป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนนะครับ คมหวาน พร้อมเดินทาง เล่มนี้จะเป็นคิวที่ ห้าสิบสี่ครับ นานมากครับลูกค้ารอไม้สาทร มีดเหน็บสิบนิ้ว ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้สาทร ฝักจะเป็นไม้สาทรครับ ชุดต่อไปจะเป็นคิวที่ ร้อยห้าสิบ ผมจะทำให้ถึง ร้อยเจ็ดสิบได้หรือไม่เดี๋ยวต้องดูอีกทีดูว่าแต่ละคิวมีเยอะไหมครับ คมมันหวาน ต้องขอบคุณครับลูกค้าที่ตั้งใจรอครับ แม้นานนานแค่ไหนเขาตั้งใจรอไม้สาทร วันนี้ทำเสร็จแล้วครับผม พรุ่งนี้พร้อมเดินทางทุกเล่มนะครับ เล่มที่สี่ครับเล่มนี้ก็เป็นมีดเหน็บนะครับผม ด้ามเขาควายฝักไม้สาทร มีดเหน็บสิบนิ้วนะครับ งานที่ออกจากมือผมไปทุกเล่ม รับประกันครับ แต่มันใช้เวลาหน่อยนะครับช้าหน่อยครับ ต้องขอบพระคุณลูกค้าครับที่รอ วันนี้ทำได้สำเร็จแล้วครับ เคลียร์ทุกคิว ตอนนี้อยู่ที่หยุดอยู่ที่คิวที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ ชุดต่อไปจะขึ้นรูปวันวันวันจันทร์นะครับ เริ่มขึ้นรูปวันจันทร์ เล่มนี้นะครับโห ลูกค้าตั้งใจสั่ง มีดเหน็บสเปคแข่งแต่ขนาดขอสิบนิ้ว นี่ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับ สันหนาหนึ่งเซน สิบมิลนะครับ ตามฝักเป็นไม้สาทร คมความงามนะครับเล่มนี้ ให้ชมครับ ลูกค้าสั่งนานแล้วครับผมนี้ ตั้งแต่ไอ แข่ง สนามที่สอง เล่มนี้เลย ขัดขาวเงากระจกทั่วใบให้นะครับ ทิ้งผิวแล้วมันจะหนักไป ก็ต้องขัดขาวทั่วใบ น้ำหนักดีนะครับตัวนั้นประมาณประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆอากาศชื้นนะครับ ชื้นมากเลย ไม่เป็นไรครับ เปิดคมเป็นมีดแข็งนะครับมีดแข็งนะครับตัวนี้ หนักประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งจุดสอง ต่อไปนี้เป็นมีดมีดเหน็บใบข้าวนะครับ ใบสิบนิ้ว ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้สาทร ฝักเป็นไม้สาทร คมมันหวานครับ พร้อมเดินทาง เล่มต่อไปเล่มนี้จะเป็น มีดเหน็บจิ๋วนะครับ ประมาณห้านิ้วนะครับ ลูกค้า สั่งมาแล้วผม ต้องทำให้ เพราะว่าเป็นความต้องการเล่มชุดนี้มันนานมากแล้วครับ แต่ลูกค้าไปเห็นรูป ได้ชอบ เล่มนี้ห้านิ้วประมาณห้านิ้วห้านิ้วกว่าๆนิดครับ ตามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้สาทรฝักไม้สาทร เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับทางเหนือเย็นอยู่นะครับ พร้อมเดินทางนะครับ ลายไม้งามนะครับตัวนี้ อ่าเป็นสาทรนี้เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักโดนอากาศไป โดนลมไปเดี๋ยวจะกลายเป็นสีดำนะครับ นี่จะไปคู่กับมีดแล่เล่มนี้นะครับของลูกค้า มีดแล่เจ็ดนิ้วนะครับเล่มนี้ คู่กับมีดไอ้ดิมีดแล่จิ๋ว เล่มนี้ก็เลยผม ทำเป็นแบบ ทิ้งผิวไฟให้ครับผม อ๋อเล่มเมื่อกี้ขัดขาวใช่ไหม โอเคผ่าน คมมันหวานนะครับ เล่มไหนที่ติดขัดเดี๋ยวผมจัดการแก้ให้ใหม่หมดครับ นี่ครับเล่มนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับ มีดเหน็บเหนือจะเป็นมีดดาบนะครับตัวนี้สิบห้านิ้วนะครับ นี่จะเป็นไม้สาทร ด้ามเขาควายแกะสลักเสือโคร่ง ฝักไม้สาทร ตัวนี้จะเป็นเหล็กแหนบนะครับ เล่มนี้ ชโลมน้ำมันไปละ ยาวสิบห้านิ้วนะครับ เล่มนี้ ขัดผิวแบบซาติน ทิ้งผิวไฟนะครับ ไอ้ตัวนี้ให้ชมดูนะครับ นี่ครับโลโก้ เจ๋งแพร่นะครับผมตัวนี้กำลังทำนะครับเป็นงานร้อนค้อนมือครับตีร้อนสองครั้ง ตีประสานโครงส่งโครงสร้างหนึ่งครั้งนะครับ ชมครับ เล่มนี้ยังโสดนะครับ ท่านไหนที่สนใจทักได้นะครับเล่มนี้ คมมันหวานครับ อันนี้ชโนชโลมน้ำมันทิ้งไว้นานครับ สนใจสอบถามนะครับ นี่ถ้าว่าทิ้งไว้นานไม้จะเป็นสีนี้นะครับ สาทรนะครับ ออกสีน้ำตาลเข้มดำอมดำ